Pro Facial Lift Treatment คือโปรแกรมการดูแลผิวหน้ากระจ่างใส และช่วยกระชับใน สี่ ขั้นตอนค่ะ มานอนให้ผ่อนคลาย แล้วมาทำหน้าให้ใสกันค่ะ ขั้นตอนแรกคือ Aqua Mode ขั้นตอนนี้จะช่วยทำความสะอาดผิวอย่างล้ำลึก ด้วยการช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่า คราบเมคอัพที่ตกค้าง รวมถึงช่วยกำจัดสิวเสี้ยนเล็กๆด้วยค่ะ ต่อมาคือขั้นตอน Sono Mode คือการผลักวิตามินบำรุง ห้า ชนิดเข้าสู่ผิวหน้า ให้หน้ากระจ่างใส และกระตุ้นให้ผิวสร้างคอลลาเจนขึ้นค่ะ ต่อมาคือขั้นตอน Lifting Mode ขั้นตอนนี้จะช่วยในเรื่องของการยกกระชับ Lifting หน้าให้ V shape รู้สึกได้ทันทีหลังทำเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายคือ อาร์ เอฟ Mode ขั้นตอนนี้จะช่วยในการไหลเวียนของระบบเลือดค่ะ กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน หลังจากขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นการนวดหน้า สิบเอ็ด ท่าเพื่อผ่อนคลายค่ะหลังจากทำเสร็จจะเห็นได้เลยนะคะว่าหน้ายกกระชับและกระจ่างใสขึ้นทันทีค่ะ แวะมาผ่อนคลายแต่ได้ความสวยกลับบ้านที่ Neeracha Clinic กันนะคะ